สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับ Bally Ferio RS Channel นะครับ วันนี้เราก็มาวันที่ วัดร่องเสือเต้นนะครับ ครับก็อยู่กันที่เชียงรายนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราเข้ามานะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนกันนิดนึง ซึ่งจะมา กันที่วัด นะครับ เนื่องจากว่า มีอุบิเหตุเกี่ยวกับ รถยานพาหนะของเรานิดหน่อยครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในครับผม
การทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง มีความเชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตของท่าน
อ่ะครับตอนนี้เราก็มาถึงโบสถ์นะครับ
มีแสงสว่างในจิตใจ
แล้วก็ จะมีการถอดรองเท้านะครับ ไว้ทางด้านข้างนะครับ
ช่วยชีวิต
แล้วก็
โชติช่วง
เราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันครับ
นาอุปสรรคต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของท่านมืดมน
ไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง
ทั้ง
กรุณาถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง ใส่ถุงเท้าระวังลื่น กรุณาถอดหมวก ถอดแว่นกันแดด และแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
จุดปักธูปนะครับ แล้วก็ไปดูข้างใน
เจริญพรคณะศรัทธาผู้ทรง
ตอนนี้เราก็มาชมความงามกันข้างในครับ
มี
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับผม แล้วก็ไปในส่วนต่อไปครับ